สำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็จะชวนทุกคนค่ะมาทานเป็นสลัดอกไก่ค่ะทุกคนอ่า ฟังชื่อแล้วเป็นยังไงบ้างคะ อยากทานกันบ้างไหมคะทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะทุกคนวันนี้นะคะเมย์ก็จะเลือกมาเป็น น้ำสลัดแบบใส่พริกไทยดำนะคะ เราไปดูหน้าตาข้างในกันค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นข้างในจะเป็นสลัดอ่าสลัดอกไก่ก็คือจะมีเป็นพวกผัก อ่าผลไม้แล้วก็จะมีอกไก่ย่างค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะทุกคนแล้วทีนี้ก็ เราก็เวลากินนะคะเราก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะว่าจะทานยังไงวิธีทานสำหรับเมย์ก็คือจะ เทใส่จานค่ะ แล้วก็จะราดน้ำสลัดลงไปนะคะทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นะคะทุกคน ใช้ช้อนตักดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนมือถือกล้องนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ได้ตั้งขากล้องค่ะทุกคนก็คือ จะเปิดร้านสายแล้ววันนี้เปิดร้านสิบ สิบโมงกว่า สิบเอ็ดโมงแล้ว เขาเรียกว่าสำหรับสายคนรักสุขภาพค่ะทุกคนทานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ทุกคนตักมันออกมาอย่างนี้นะคะ กล่องละอาเมสั่ง เดลิเวอรี่ มาค่ะ ลืมบอกไปว่าสั่ง เดลิเวอรี่ มานะคะทุกคนไม่ได้ทำเองนะคะ อันนี้ ราดไปเลยค่ะทุกคนก็ตักมานะคะตักมานะคะ นะคะทุกคน <laughs> ช้อนตักไม่ได้ใช้มือหยิบเลยละกันขออนุญาตค่ะ แล้วก็ ทุกคนมันไม่แต่ละคนมันมีวิธีทานที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เมย์จะราดไปเลยนะคะทุกคนเนี่ย ราดไปราดไปราดราดไปค่ะทุกคนแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะจากนั้นก็ รับประทานได้เลยจ้า นะคะคนไปนะคะ